วันนี้เราพาทุกท่านมารับชมวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับผม เอาไว้ทำใช้ในครัวเรือนหรือว่าทำเป็นรายได้เสริมนะครับ เผาถ่านเป็นรายได้เสริม วิธีทำก็ทำง่ายๆ หลายท่านก็เข้ามารับชมทีหลังก็ยังไม่รู้วิธีทำนะครับ ก็ขอกันมาเยอะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมารับชมวิธีการทำละเอียดนะครับ ทุกขั้นตอนจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ วิดีโอนี้ก็จะได้ไม่หายนะครับ เวลาเราเข้ามารับชมก็จะหาเจอง่ายๆนะครับ หรือว่าเป็นองค์ความรู้ก็แชร์ไปให้ผู้อื่นรับชมครับผม ขออนุญาตกลับกล้องครับผม ครับผมสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็จะมีถัง 200 ลิตรนะครับผมถังเหล็ก 200 ลิตร ไม่ว่าจะเป็นฝาล็อกหรือว่าฝาแบบไม่ล็อกนะครับ ก็สามารถทำได้ทั้งสองนะครับผม ก็จะมีถังนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กครับผมมาดูเหล็กตรงนี้นะครับ จะมีเหล็กขนาด4คูณ4นิ้วนะครับ4คูณ4นิ้ว ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้3คูณ3นิ้วก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กขนาด4คูณ4นิ้วความหนา2มิลครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด1คูณ1นิ้ว เป็นเหล็กขนาด 1.8 มิลนะครับ แล้วก็จะมีเหล็ก3หุน9มิลครับผมเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็จะมาขั้นตอนต่อไปเลยครับ เราจะไปกันช้าๆแต่ว่าให้เข้าใจกันทุกคนครับผม เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์นะครับ ก็จะเข้าสู่วิธีการทำไส้เตาครับผมวิธีการทำไส้เตานะครับ ให้เราทำการตัดเหล็กขนาด4คูณ4นิ้วความยาว1เมตร ไม่เกิน1เมตร15เซนนะครับ แล้วก็จะมีขนาดของเหล็กกล่อง1คูณ1นิ้วนะครับ ความยาวประมาณ73เซนโดยประมาณนะครับเมื่อเราเตรียมทำการตัด2ชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการตัดเหล็กกล่อง1คูณ1นิ้วนะครับ ประมาณ5เซนแล้วก็เชื่อมติดนะครับผม เชื่อมติดแนบหัวท้ายนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะดังภาพครับผมนี่ครับ เราไปขั้นตอนต่อไปกันครับผม เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการเจาะฝาถังและก้นถังครับผม หลังจากที่เราทำการประกอบไส้เตานะครับ ขั้นตอนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเจาะฝาถังเราจะนำท่อแก๊สของเรานะครับ ไส้เตาของเรามาวางในลักษณะนี้ครับผม ลักษณะที่กึ่งกลางนะครับ แล้วให้เราทำการวัดนะครับ ทั้ง4ด้านให้เท่ากันครับผม อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ22เซนนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะ22เซนเหมือนกันครับ ฝั่งนี้ก็จะ22 เซน เมื่อเราทำการวัดในลักษณะนี้นะครับ ไส้เตาของเราจะอยู่จุดกึ่งกลางพอดีครับผม ให้เราทำการ mark นะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม แล้วให้เราทำการตัดได้เลยครับ ส่วนของฝาเราจะตัดแค่ช่องเดียวนะครับ เป็นช่องปล่องไฟครับผม มาสู่ขั้นตอนการเจาะก้นถังครับ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนกันครับผม ลักษณะเดียวกันก็จะวัดหาจุดกึ่งกลางทั้งสองด้านนะครับ ก้นถังไม่มีขอบนะครับ ไม่มีขอบงอเข้ามาก็จะอยู่ที่ประมาณ23 เซนครึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็23 เซนครึ่งทั้งสี่ด้านครับผม แต่ให้เราทำการ mark 2จุดนะครับ ให้ mark ตรงท่อไฟแล้วก็ท่อแก๊สนะครับผม เราจะเอาออกให้ดูครับ เมื่อเราทำการ mark เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเห็นว่าจะมี2เส้นนะครับ เส้นนอกก็คือริมของปล่องไฟครับผม แต่ว่าเราให้เราวัดเข้ามา1เซนทั้งสี่ด้านครับ แล้วก็ให้ตัด รอบด้านในครับผม ให้เหลือตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็เฉียงมุมครับผม ตัดเฉียงมุม แล้วก็ส่วนบริเวณปล่องไฟแล้วก็ตัดตามขอบได้เลยครับ ไม่ต้องวัดเข้ามาครับผม มาดูขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่เราทำการ ตัดนะครับ ตัดแล้วก็ มาร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูด้านล่างเตาครับ นี่ครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราวัดเข้าไป1เซนนะครับ เราจะทำการงอขึ้นแบบนี้ครับ เพื่อจะให้ก้นถังกับเหล็ก เชื่อมง่ายนะครับ ยึดติดกันแน่นหนาครับผม เมื่อเรางอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการประกอบไส้เตาครับผม คือเจาะตรงที่ ประกอบตรงที่เราเจาะนะครับ มันจะเป๊ะพอดีแล้วครับ อยู่จุดกึ่งกลางทั้งฝาทั้งข้างบนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นออกมาดังภาพนี้ครับ เดี๋ยวเราหงายขึ้นมาให้ดูครับ นี่ครับผม ลักษณะ ออกมาดังภาพนี้ครับ เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการเชื่อมครับผม มาดูวิธีการเชื่อม นี่ครับ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังเชื่อมนะครับ วิธีการเชื่อมแล้วก็พยายามเชื่อมให้เนียบนะครับ อย่าให้มีรูรั่ว ทั้งท่อแก๊สและปล่องไฟครับผม แล้วเราก็จะเสริมเหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้นสามหุนสองเส้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อทำการ โอ้โห เมื่อทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ลักษณะก็จะเป็นดังภาพนี้นะครับ เหล็กเส้นตัวนี้ก็มีหน้าที่รับน้ำหนักของไม้นะครับ รับน้ำหนักไส้เตา รับน้ำหนักไม้ในถังนะครับ เวลาเราเผาไปเหล็กตัวนี้แดงนะครับ จะได้ไม่เสียรูป หรือว่าพังง่ายนะครับ แล้วก็จะเสริมเหล็กเส้น ตรงนี้อีกเส้นหนึ่งครับผม เพื่อยึดให้ท่อไฟอยู่จุดกึ่งกลางไม่โยกซ้ายโยกขวาครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่ามันล็อกไว้นะครับ นี่ครับเห็นรอยเชื่อม นี่แหละครับ เทคนิควิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันแบบง่ายๆครับผม เอาไว้ทำใช้ในครัวเรือนนะครับ นี่ก็เป็นคุณพ่อทำการเชื่อมครับผม ชุดนี้ทำการส่งจังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอแก่งค้อครับ 20 ใบ เป็นกลุ่มของอำเภอแก่งค้อนะครับ ทำได้ง่ายๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมวิธีการทำเตาเผาถ่านแบบละเอียดง่ายๆเข้าใจครับผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ไร่ดวงดาวมีเทคนิคดีๆก็จะมาแชร์นะครับ ความรู้ให้ทุกท่านได้รับชมครับผม ตอนนี้เราก็กำลังทดสอบเตาเผาถ่านขนาดใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ เผาครั้งที่ 3 แต่ว่าครั้งนี้ใช้เป็นฟืนขนาด 5 นิ้ว 6 นิ้วนะครับผม สองรอบผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าฟืนเล็กเท่าแขนนะครับ ประมาณ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว แต่ว่ารอบนี้เอาใหญ่นะครับ เอาใหญ่ 5 ถึง 6 นิ้วว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าประสบความสำเร็จเราก็จะมาสอนทุกท่านนะครับ วิธีการทำเตาขนาดใหญ่ขึ้น เตานี้น่าจะประมาณ 800 ลิตรนะครับ 800 ลิตร เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ไร่ดวงดาว เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ